สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่องตัวอ้วนชวนกินจ้ามื้อนี้ก็พามากินกันไก่จ้าพี่น้อง มึงเนี่ย เป็นจะแซ่บคัก
แซ่บๆจ้า
อันได้หมู่มากินนำจ้าฝากช่องหมู่นำเด้อจ้า
สาวอีสานอินดี้เด้อจ้าชื่อช่อง
จ้าพี่น้องอันนี้
เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆจ้า
หมู่เป็นผู้เฮ็ดได้นี่จ้ามื้อนี้
แซ่บจ้าไผ
ฝีมือหมู่จ้าพี่น้อง
อืม คิดแต่ว่าบ่มีผู้บ่าวเนาะ
จ้า พี่น้องเบิ่งข้าวเหนียวต้องน้อยๆ
กล้องเขาน้อยขาแม่บ่
บ่ละ
<laughs> เฮาใส่มือเลยบ่
ใส่รสแล้ว
พี่น้องสิบ่ว่าเฮาบ่
อืม
อืม
ข้าวเอาละข้าว ใส่มือจ้ะพี่น้องมันจังกินแซ่บ
อืม แซ่บค่ะพี่น้องปรุงเทื่อเดียวชิมเทื่อเดียวเอาเลยแซ่บหมู่ว่ะ
ตัว ว่าคือ กินของผู้ใดบุ
มันอยู่บ่ อืม
อาจจะหิวข้าวก็ได้ได้ว่าแซ่บ อืม
เน้นผักนะคะเน้นผัก
ข้างนี้เน้นเขาพี่น้อง ลงตัว
มึงตัวโลดพี่น้องเอ้ย
อ้วนพร้อมบ่
มันมีน้ำให้จำโอ้
อ๋อเขาจังเอิ้นกันไก่ตัวเนาะ ซั่นเขาก็เอิ้นต้มไก่ตัว
เอาจำหน่อยๆก็ได้เด้อ มันมีหน่อยๆนะ ทั่วพี่น้อง
เน้นๆผักหลายแฮงมื้อนี้
กินผักมันต้องมีประโยชน์
อืม จั่งบ่ถูกเขาตั๋ว
ไปยัง ยังก็ต้องมาถึงเขาตัว
บ่แม่นหยังดอก อั่น กินแต่เฟืองกินแต่หญ้าหลายเบื่อแล้ว
อืมคือว่าอะไรเนาะ เขาตัวหรือตัวเขา
เขาตั๋วล่ะเนาะ เบิ่งหน้าตาแหน่ไผสิมามัก จนป่านนี้ยังหาผู้บ่าวทันได้อยู่พี่น้องเอ้ย หมู่ก็มีผู้บ่าวเบิดแล้ว เหลือข้อยผู้เดียวนี่ล่ะ มีเสียงจ๊อบแจ๊บก็อย่าว่ากันนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ ของคนอีสานพี่น้อง
เผ็ดอยู่เด้ อืมหนังไก่
เช็ดชูเราอยู่ไสวะ เดี๋ยวเอาเช็ดชูกัน
อืม เบิ่งตอนนี้พี่น้อง มีหนังติดพร้อม
อั่น เขาเจ้าว่าจัดฟันมาแล้ว อั่น สิจ่อยลงว่าซั้น
อืม
เบิ่งมันเด้อพี่น้อง บ่จ่อยจักเม็ด แฮ่งคักกว่าเก่า
มันมันก็ปวดแต่แรกๆเลย
เอาไปเอามากินแซ่บคือเก่าติ
ปวดปวดปานใดก็กินคือเก่า
เพราะว่าอยาก บ่จัดน่ะดีแล้ว
ก็สิกินแซ่บกว่านี้เนาะ อืม ย้านแต่เหล็กหลุดพี่น้อง
ยามหลุดจักหลุดไปอยู่ไส
ไหลลงท้องเลยเหรอ
จนหมอด่าติ
ห่างเทื่อก็บ่ ห่างเทื่อก็บ่หลุดอันนั้นดอก หลุดคาอยู่ลวดนะ หนังพี่น้อง อืม
ไผเคยกินเมนูนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อจ้ะ ถ้าไผอยากได้สูตร
แซ่บอีหลีพี่น้อง
คอมเมนต์มา เดี๋ยวสิบอกสูตร
สูตรนี้แซ่บ
สูตรบ่ตายตัวเด้อพี่น้อง แต่ว่าตะ
ใจไปเลย
แต่ว่าตายตัวอยู่เดะ เพราะว่าปรุงรอบเดียว
ดวงบ่แล้ว
รอบเดียว แต่ว่า โอ๊ะ บ่บอกดอก
เนาะ
ถ้าบอก ใต้คอมเมนต์ <laughs> เล่นคือเขาเจ้าก่อน
ลี ลีลาลีลา
สูตรผีบอก
คือบอกคือพ่อใหญ่บอก
ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า ช่องน้องใหม่
เพิ่งเฮ็ดช่องใหม่จ้าพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดติดตามกดอันนั่นให้แหน่เด้อสิลงคลิปให้เบิ่ง สาวอีสานอินดี้นะจ๊ะ ย้ำว่าสาวอีสานอินดี้จ้าช่องใหม่ ช่วงนี้โควิดเฮ็ดงานหยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่เว้าดอกหิวข้าว
ไปไสมาไสก็ยากเฮ็ด YouTube อืม อยู่เรือน หาได้เงินคือเขา
จะอยู่นำบ้าน จะอยู่นำบ้านก็มีหรือว่า
อ๋อป๊าดพี่น้องเอ้ยดากไก่
ว่าเป็นตาย้านนะ
ตูดไก่
โอ้ย คอมันทำไมพุ่นน่ะ
อืม
นางพร้อมโอ้ยไปอืมอืมบ่ได้เฮ็ดเองพี่น้องมื้อนี้มีเชฟมาเฮ็ดให้สู่กิน
อืมกะหล่ำเว้ยแซ่บ
ไม่ก็เอาไมค์อันกินได้ไหมได้ไมค์มาใหม่พร้อมตัวทดสอบไมค์พร้อมโลดลองโลด แต่คือว่ามันสิดัง
เชิญพี่น้องเดี๋ยวไม่มาใหม่จ้ะเปิดฝามาอยู่
อืม
มันสิดังบ่
สิดังบ่น้ออืมสุดยอด
จักสิดังบ่ดังเด้อบัด
ถึงใส่ครั้งแรก
มันเขาตัวขายไม้ใช่บ่มันบ่ดัง
ว่าซั่นน่ะของเขาดีจริงๆหรือเปล่า
จักบาทบ่ซื้อมา
อืม
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
เก้าสิบแปดบาท
ส่งฮอดหม้องพี่น้องเก้าสิบแปดบาท
ยังบ่มีทุนจ้าว่าซั้น
สิมาไดเอทอิหยัง
เอาจะฟอร์มเนาะ
อุ๊ยสอบหนังพี่น้องยังมาสิบ่จ่อยนำหมู่บ่ต้องจ่อยดอกเนรคุณพ่อแม่
อืม
<laughs> ห่วยว่าพ่อกับแม่สิเลี้ยงมาใหญ่เนาะ
แม่นเพราะเพิ่นสิเลี้ยงมาใหญ่แล้วบัดนี้
ว่ามันเบิดจักสิบล้านแล้วพี่น้องบอกมาให้ข้อยลดน้ำหนักข้อยเครียดเด้
เนรคุณพ่อแม่เนาะ
ที่จริงแล้วก็อยากลดอยู่แต่แต่ว่าลดบ่ได้
อืม มันมันหันลดน้ำหนักอ่ะ พ่อแม่พ่อกับแม่สิเสียใจพี่น้อง เพิ่นก็สิว่า อุตส่าห์เลี้ยงมาจนใหญ่ปานนี้มันสิไปเฮ็ดให้มันจ่อยอยู่นะ เสียเงินไปจักล้านแล้วบ่สิใหญ่ปานนี้ แต่ว่าความเป็นจริงนะ ลดแล้ว ลดบ่ได้จักเที่ย
สามปีที่แล้วพี่น้องมันว่าสิลดน้ำหนัก
ปีใหม่ยามใด ก็มีแต่ว่า
แล้วทีนี้
สิจ่อย
บ่ได้ลดซ้ำ
ลองลดดอก
มีแฟนก่อน
มันสิจ่อย
บัดทีนี้ แฟนบ่พาลดเพิ่นก็เลยอ้วนนำกันเลย
อยู่ดีกินดีพี่น้อง อยู่เรือนมีแนวกินหลายบ่
ชวนแต่กันกินซุมื้อซุมื้อ กับแฟนเพิ่น
ห้าทุ่มก็ลุกมากินข้าว
ไล่เลี่ยกันแล้วเดะแต่เก่านี่เขาสิสองคนนี่ เห็นใหม่ใหม่เนาะ เป็นผู้สาวผู้บ่าวกันใหม่ใหม่นั่นล่ะ บัดทีนี้ จ่อยนี่ผู้นี้ก็บ่ทันได้ปานนี้เดะ อัน อั่น ส่ำใดเกาะ
เพิ่น
อ้วนจักหน่อยอ้วนอ้วนมาส่ำส่ำนี้นะ
เพิ่นเพิ่นกำลังไดเอท
อวบ
อวบอวบผู้น้อยน้อย เอาไปเอามาอยู่นำกันมาผัด อืม มันเสื้อผ้ามันหด
อืมพี่น้อง
อือ
ใส่แฟบบ่ถูกยี่ห้อเบิ่งแหน่
หดเนาะเสื้อผ้านะ
หดคักโอ้ยสิไปซื้อยี่
แต่เก่าตวงลวงอยู่เดะ
มันสิไปซื้อยี่ห้อใดมาใส่ใช้เบิดซุยี่ห้อแล้วเดะ
มันมันถืกความร้อนบ่ฮึ หรือมันถูกแดด
แม่นบ่ น้ำจากสงสัยน้ำร้อน ร้อนแรง เปลือกหัวจ่อย
บ่ต้องถามว่ากินเบิดบ่
อืม
อืม เผ็ดล่ะพี่น้อง
กินไปกินมาแสบปาก บ่แม่นสิบ่เผ็ดเดะ
กินคำแรกบ่เผ็ดเลย
คำแรกพอดีอยู่แซ่บ
บัดนี้เซากินบ่ได้ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ ญ้องเจ้าของเฉย
คนไทยเขาสิเอิ้นกรรไกรคือเราบ่
อืมภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังกรรไกรคือกันบ่
รู้สึกว่า อัน ผัดอันพริกแกงไก่ เขาใส่พริกแกงไหม
แม่นอยู่บ่
มันบ่คือกันเนาะ จักบ่รู้
บ่เคยเข้าเมืองจักเทื่อ เข้าอยู่เข้าเข้าแล้วก็
ขี้ไก่ซื่อ
ขี่ไกลซื่อซื่อนะ เข้าอยู่เข้าก็ลงไปก็นอนอยู่ห้อง บ่ได้ออกไปไสบ่ได้เว้านำคน เว้าไทยบ่ถ่อง
อืม เว้าไทยไม่คล่อง
อั่นเขาถามว่าอั่นนั่น อิหยัง ไปว่าใส่เขาว่าอะไรเกาะพะนะ
อะไรเกาะ
อะไรเกาะ
เขาถามมาติตอบเขาอะไรเกาะ
เขาถามมา เจ้าของก็ว่าอะไรเกาะ
บ่รู้ยินบ่
เขาก็เลยงง อะไรอะไรเกาะ
อะไรเกาะเราเสื้อ อะไรเกาะเสื้อเรา
อะไรเกาะเกาะอะไรพะนะ
อืม
เอ้าไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ว่าไม่ได้พูดถึงอั่นเกาะ
พูด
อ๋อ
พูดไม่คล่องรู้ป่าวะ
ข้อยก็เลยย่างหนี ข้อยอยากอาย
อืม คือสิเบิด บ่เป็นหยัง เอาไว้กิน ห้ารอบดึกอือ
ผู้ใดอยากได้สูตรลับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดสู่เบิ่งคลิปหน้า
มื้อนี้ฝากพี่น้อง
มื้อนี้ฟ้าวฝนมาแล้วเขียวอึมครึมมาแล้ว
ฝากเฮ็ด
สิเมือบ้านบ่ได้เรือนไกลไกลสั่วสิมาฮอด
จักโล
<laughs> โลเดียว
ไก่แห้งโลเดียว
แต่เก่านี่ย่างมาหากันก็ได้เดะพี่น้อง เพราะว่าอั่น อยู่หน้าโรงงานเนาะ อยู่หน้าโรงงานแล้วทีนี้อั่น นางเปิดอั่น ร้านอาหารตามสั่งแล้วก็พักอยู่หั้น ก็ย่างมาหากันย่างมาเล่นนำกัน ซุมื้อนี้เพิ่นย้ายแล้ว
อ๋อมีเรือนมีซานเนาะ
มีเรือนมีซานเพิ่นก็ย้ายมาอยู่พี้ก็ได้ขี่รถมาพี่น้องรถห่างห่าง รถห่างห่างก็ขี่มา ยังมาเล่นนำหมู่
คือบ่ย่างคือแป๊บเดียว
เอ้า มันก็ไกลเนาะ ย้านอั่นรถตู้
แต่เด็กโอ้พอปานเพิ่นเป็นเด็กน้อยเขาสิเห็นแล้วเขาสิตื่นอุ๊ยกระเทยหรือเปล่า
จับไป อย่ามาว่าเด้อ ฉันสิเว้าอันหนึ่งสู่ฟังฉันสิเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง ฉันไปหมอลำ หมอลำจุดจุดฉันบ่บอกหรอกว่าหมอลำอิหยัง อืมบัดทีนี้ ฉันเลยย่างออกไปหาหมู่ ผู้ชายบักหลายหลายคัก ข้างหนทางเต็มเลย <coughs> ฉันก็ใส่เสื้อกล้ามเนาะฉันก็บ่มีนมปานใดล่ะนะฉันก็ดันไปเนาะ บัดทีนี้ อั่นผู้บ่าวเลยแซวเขาเจ้าว่าผู้สาวว่าจั่งซี้ล่ะบัดทีนี้ หมู่เขาเจ้าเลยว่า อย่าไปแซวเด้อน่ะกะเทยนั่นข้อยเครียดจนสอดแจ้งพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยู่ตัวแบบนี้มาแต่หมอลำ
แม่นบัดทีนี้อั่นซุมอั่นซุมไปนำกันเนาะซุมไปเที่ยวนำกันข้อยก็ไปนั่งลงข้อยก็เว้านำไผจนแจ้งเขาก็ว่าโอ้เป็นอิหยังเขาก็นึกว่าเครียดให้เขาเนาะยามมื้อเช้ามาข้อยจั่งเว้านำหมู่
บัดเลยแห่ไปเคลียร์ให้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าเป็นจั่ง
เป็นอิหยังล่ะ อั่นผู้ใดเว้าให้ อั่นผู้ชายอยู่ทางนอกนั่นล่ะมันแซวอั่นฉันว่าอั่นฉันเป็นกะเทยฉันก็เลยเครียดใส่มัน
จ้าพี่น้อง อิ่มแล้วจ้าบ่เบิดดอก เผ็ด อิ่มพร้อม ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องตัวอ้วนชวนกินนำเด้อจ้า
แล้วก็สาวอีสานอินดี้นำเด้อจ้า เดี๋ยวสิลงคลิปใหม่ใหม่ให้เบิ่งเรื่อยเรื่อย
สวัสดีจ้า